จ้ามื้อนี้สาวไทยเฮ็ดอันอบไก่เนาะค่ะ กับข้าวซอสมะเขือเทศเนาะว่ามีหยังเนาะค่ะ ก็มีสลัดเนาะพี่น้อง แล้วก็มีซุปของมันเนาะเดี๋ยวไปเฮ็ดนำกันเลยจ้า ว่าสาวไทยเฮ็ดจังใดเนาะค่ะ สวัสดีจ้ามาพ้อกับสาวไทยอีกเนาะค่ะมื้อนี้สาวไทยก็สิมาหุงข้าวเนาะค่ะข้าวอันไก่อบกับหุงข้าวซอสมะเขือเทศเนาะก่อนอื่นสาวไทยก็สิมาหมักไก่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะหมักไก่ไว้เนาะแล้วสิได้เข้าตู้อบเนาะเข้าอบแล้วเราจังสิได้หุงข้าวกันเนาะค่ะก็มีหยังแน่เนาะพี่น้องมีพริกไทยป่นพริกไทยดำพริกไทยเม็ดบ้านเฮาอันนี้เกลือเด้อพี่น้องเด้อเกลือสาวไทยเอาไปตำมันเป็นเม็ด มันเป็นเกลือใหญ่ๆไหมมันมันแบบว่าสายไทยเอาไปนี่แล้วมันบ่ออกไว้พี่น้องสาวไทยเลยตำเอาเลยเนาะมันบ่ค่อยออกมันผงหน่อยๆพริกมีพริกไทยดำมีเกลือเนาะค่ะซอสเนาะ spicy black and salt and garlic กระเทียมเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มีผงขมิ้นเนาะค่ะ แล้วก็ซุปคนอร์เนาะกับโยเกิร์ตเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นเฮาก็มาหมักไก่เนาะสาวมือขอใส่มือเด้อเพราะว่าสาวไทยอัน สาวไทยอันล้างมือแล้วพี่น้องเฮาก็ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะหมักไก่ไว้ครึ่งชั่วโมงเนาะนี่สไตล์อาหรับเด้อพี่น้องเด้อเฮาใส่เครื่องลงไปเลย ใส่เครื่องทุกอย่างแหละพี่น้องแล้วก็โยเกิร์ตเนาะค่ะ ขอช้อนก่อนโยเกิร์ตเฮ็ดให้ไก่นุ่มเด้อพี่น้อง โยเกิร์ตน่ะสาวไทยก็สิใส่น้ำมัน oil olive oil ไปหน่อยนึงเนาะค่ะเฮาก็คนให้มันเข้ากันเลยเนาะก็สิหมักไว้จั่งซี้หมักไว้แล้วก็จั่งสิเอาไปอบเนาะเอาสิหุงข้าวเนาะหุงข้าวใส่ซอสมะเขือเทศเนาะค่ะคันเราใส่โยเกิร์ตมันก็สิมีรสชาติแบบออกมันๆน่ะ มันก็สิแซ่บกว่ากันเนาะค่ะ สาวไทยอันเมนูนี้สาวไทยก็กินนำพ่อใหญ่อยู่เด้อเนาะค่ะ สาวไทยนั่นกินแน่บ่กินแน่เด้อพี่น้องเด้ออาหารอาราบิกอะเพราะว่าสาวไทยบางเทื่อก็บ่ค่อยกินเนาะส่วนหลายสาวไทยกินอาหารบ้านเฮาแต่สาวไทยเฮ็ดนั่นคือสาวไทยเฮ็ดเป็นเนาะค่ะเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินเนาะว่าเฮ็ดหลายก็ก็เฮ็ดเทื่อละโตพี่น้องอบไก่เนาะบางเทื่อก็กินหมดบางเทื่อกินบ่หมดก็พ่อใหญ่เลาก็กินอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเฮาก็หมักไก่ไว้เนาะประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วเฮาจังสิมาอบกันเนาะจ้า สาวไทยก็สิเอาอันนี้เวฟไว้เนาะ ใส่เนาะใส่เนาะหาบ่พอได้บัด สาวไทยก็สิมักไว้เนาะค่ะประมาณนี้เนาะครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งตอนอบอีกเนาะจ้า หลังจากนั้นสาวไทยก็สิเอาไก่เข้าไปอบเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็ได้ประมาณชั่วโมงหนึงแล้วเนาะ ซอสเฮาเด้อพี่น้องก็ใส่ลงไปน้ำราดมันไปน้ำเนาะค่ะ สาวไทยก็สิปิดฟอยล์เนาะพี่น้อง ปิดฟอยล์เพื่อว่าให้ไก่สุกเนาะค่ะ เขาก็ปิดฟอยล์ไว้เนาะ ไก่สุกแล้วเฮาก็นี่เนาะพี่น้อง ปิดสองสั้นเด้อค่ะ ไฟก็หมดพอดีเลย ปิดไว้จังซี่เนาะค่ะ เขาไปอบเนาะค่ะพี่น้อง อบไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะเปิดไฟอ่อนๆไว้เนาะเฮาก็มาคอยเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าสาวไทยบ่มีเวลาตั้งเด้อเพราะว่ามันเป็นเตาอบใหญ่เนาะค่ะ รอให้ไก่สุกแล้วสาวไทยสิหุงข้าวเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันหุงข้าวจ้า ก็หลังจากนั้นเฮามาหุงข้าวเนาะค่ะหุงข้าวซอสมะเขือเทศเนาะ ใส่น้ำมันเด้อพี่น้อง olive oil ใบกะว่านเนาะค่ะ แล้วก็ก้านพลู เม็ดกะวานเนาะแล้วก็เขาเรียกนี่อย่างนี้ เขาไปผัดเด้อพี่น้อง ใส่พริกเนาะค่ะ หุงข้าวก็ง่ายๆพี่น้องบ่ได้หุงยากเนาะค่ะ หลังจากนั้นใส่ผงขมิ้นพี่น้อง ผงขมิ้นเข้าไปผัดเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ซอสสำหรับเฮ็ดอาหารเนาะค่ะ เห็นบ่ เราใส่ใส่คะนอไปก่อนหนึ่งพี่น้องซุปคะนอ แล้วก็เกลือเด้อพี่น้องเด้อเกลือเนี่ยเกลือเม็ดสีชมพูเนาะค่ะ เอาก็ใส่เข่าเลยเนาะค่ะเข่าที่ล่างไว้เนาะแช่สิบนาทีเนาะค่ะเข่าเนาะ ลงไปผัดค่ะ เราใส่สิใส่น้ำนะพี่น้องเพื่อหุงข้าวเนาะค่ะ ใส่บ่ต้องหลายได้เพราะว่าเฮาอั่น แค่ให้ข้าวสุกเนาะค่ะเพราะข้าวอยู่นี่เขาแช่แล้วเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยวรอให้ข้าวสุกเราไปจัดจานกินเนาะค่ะ ไก่เฮาก็ได้แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ไก่เนาะ สาวไทยเสเบิ่งไก่ๆเนาะค่ะ สาวไทยกับอบไก่เนาะค่ะบันเหลือเข่าเนาะค่ะ เข่าก็ได้แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวมาตักจานเนาะค่ะ จัดจานเพื่อกินเข่าเนาะค่ะ เข่ากับสีนี่เด้อพี่น้องเด้อ หุงใส่ซอสบะเขือเทศเนาะค่ะ เอาก็ตักไก่ใส่เลยเนาะค่ะ โอ้ไก่มันก็ฮ้อนนะพี่น้อง เห็นบ่คะกับประมาณนี้เนาะค่ะ ไก่มันอยากตัวใหญ่กว่าเขาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกินกันจ้า